สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ 3 ถ้วย High Priestess นะครับ ไพ่ The Emperor ไพ่ Four of Wands ไพ่ใบสุดท้ายได้ 2 ดาบ อิทธิพลใต้สำรับได้ Six of Pentacles นะครับ ทีนี้เรามาดูกันอีก 5 ใบว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอจัดไพ่สักครู่นะครับ ขอไพ่จิตใต้สำนึกของใครคนนั้นด้วยนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงมามีไพ่1ใบเด้งออกมานะครับ ไพ่ที่เด้งออกมาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะครับ อารมณ์เขาคงจะหงุดหงิดพอสมควร สี่ถ้วยเด็กถือเหรียญนะครับ ไพ่เดทนะ ไพ่ The World นะครับ ไพ่ใบสุดท้าย2ดาบเหมือนกันเลย อิทธิพลใต้สำรับได้ The Fool โอเคครับ คืออยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเจอไพ่ร้ายเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ได้เป็นไพ่ร้ายนะ ขอให้นึกไว้เสมอว่าไพ่ร้ายคือไพ่แนะนำ เพราะว่าถ้าเราไม่มีไพ่ร้ายเราจะไม่รู้เลยว่าเราควรจะต้องแก้ไขปัญหายังไงกันนะครับ ก็อย่าคิดว่าไพ่ร้ายคือเป็นไพ่ร้ายเนาะ ให้คิดว่าเป็นไพ่แนะนำแล้วกันเนาะ เพราะมันมีทางออกอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้ว ไพ่อาจจะมีการสลับกันได้เหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีแล้วจิตใต้สำนึกของเขาอาจจะมีการคิดแทนคุณก็ได้ หรือไพ่อาจจะสลับในลักษณะของการที่ว่าเป็นความคิดของ เขาแต่เหมือนกับเราก็ได้เช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้คือได้ไพ่ The Emperor เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ The Emperor เนี่ยหมายถึงเขากำลังค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีการต่อสู้การดิ้นรนกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จริงๆแล้วไพ่ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ดี เนื่องจาก The Emperor ในด้านดีนะครับหมายถึงเขาจะค่อนข้างที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่จริงใจ เขาต้องการความจริงใจนะ แต่มันมีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาข้างๆเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถึงแม้เขาจะต้องการใครสักคนที่จริงใจกับเขา แต่มีไพ่ High Priestess เกิดขึ้นแปลว่าบางทีก็อาจจะมีในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะมีในเชิงมุมซ้อนหรือ Third Party เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วย และ High Priestess นี้ยังมาพร้อมกับ Three of Cups ด้วยนะครับ จริงๆ Three of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่หมายถึงการ ไปเที่ยวนะครับ อยากเปิดหูเปิดตาการไปสังสรรค์การไป ทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกัน แต่ถ้าไพ่3ถ้วยเนี้ยมากับไพ่ High Priestess แบบเนี้ยมันแปลว่าบางทีอาจจะมี Third Party เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่า2ใบเนี้ยมันเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการที่เหมือน make sure ว่า เนี่ยคือหมายถึง Third Party จริงหรือเปล่า ถ้ามี3ถ้วยมาด้วยก็แสดงว่าใช่เลย แสดงว่าราศี ธนูลัคนาธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ หรือว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองบ้าง เพราะว่าตอนนี้อาจจะมี third party เข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าแล้ว third party เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีลักษณะของ The Emperor มาทำไม ในเมื่อ The Emperor หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่จริงใจ มันหมายถึงว่าบางทีแล้วการที่มี third party มาในที่นี้มันอาจจะแปลว่าเขาอาจจะเข้าหาตัวของคนนี้ก็ได้นะครับ แฟนของเราก็ได้ บางทีแฟนของเราอาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะครับ อาจจะคุยคุยไปเรื่องปกติอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะมีคนที่อยากจะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ ในกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 หมายถึงว่าบางทีแล้วคุณอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็น หรือคุณอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขา ต้องการก็ได้ทำให้เขาอาจจะมองหาคนอื่น มันเลยเกิดในลักษณะของ High Priestess เกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน เห็นไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย คือมันดูขัดแย้งกันนิดนึง เพราะว่าอันนี้คือความจริงใจ อันนี้คือรักที่เป็นเชิงซ้อน ประมาณนี้ แปลว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการ คิดการตกผลึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกสักนิดหนึ่ง เพราะตอนนี้เขาอาจจะแสวงหานะครับกับคนที่ดีกว่าหรือคนที่ใช่กว่าคุณก็ได้ ดังนั้น High Priestess เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะแปลว่าตัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนที่ถูกตกเป็นรองนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะลดระดับความสำคัญของคุณลงมา เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน มีการหัวแข็งต่อกันนะครับ ต่อต้านกันก็เป็นไปได้ มันเลยทำให้ความรู้สึกของเขาอยากจะมีคนอื่นที่มาดีกว่าเราหรือทดแทนในสิ่งที่เราทำไม่ได้ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าจริงๆเขาก็ยังอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่เป็น บริสุทธิ์ ความรักที่มันหมายถึงความรักที่เป็นจริงๆจังๆแต่ในเมื่อคุณไม่ได้ตอบโจทย์คุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการก็เหมือนกับคุณน่ะที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจตรงที่เขาก็ไม่ได้ดั่งใจเราเหมือนกันต่างฝ่ายต่างไม่ได้ดั่งใจดังนั้นเราจะโทษแต่ฝ่ายเขาว่าเขาอะเป็นคนที่ผิดเขาเป็นคนที่ไม่ใช่มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดคุณดีพร้อมน่ะไม่มีใครเขาหนีคุณไปหรอกนอกจากคุณอาจจะมีข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างแต่คุณอาจจะไม่รับรู้หรือคุณอาจจะปิดกั้นหรือคุณอาจจะไม่ได้มองเห็นในจุดช่องว่างนั้นก็ได้ทำให้เราอาจจะมีการปล่อยปละละเลยมานานทำให้ทุกอย่างมันดูเรื้อรังนะครับจนทำให้มันยากต่อการที่จะสานติดหรือไปต่อระหว่างกันและกันก็ได้เช่นกันเพราะว่าจริงๆเขาก็ยังอยากมีคุณในชีวิตนะเพียงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการหรือ สิ่งที่มันต้องปรับต้องเข้าใจกันได้นะมันก็จะทำให้เขาต้องอาจจะมองหาในสิ่งที่ดีกว่าคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมีไพ่สองดาบเกิดขึ้น สองดาบมันอาจจะเป็นลักษณะของเขาที่อาจจะเกิดความวิตกความกังวลเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาก็อาจจะยังรู้สึกว่า ยังเลือกไม่ได้เหมือนกันว่าจะเลือกทางไหนดีเพราะในใจเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะนี่เขายังอยาก take care อยากดูแลอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนกันอยากจะมีความปรารถนาที่จริง ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงอยากจะเป็นสามีที่ดีอยากจะเป็นคู่ครองที่ดีอยากจะเป็นภรรยาที่ดีสำหรับตัวคุณแต่บางทีแล้วการที่คุณกับเขาอาจจะดูไม่เหมือนกันทัศนคติไม่ตรงกันหรืออาจจะมีช่องว่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนแบบไม่ตอบโจทย์กันและกันมันเลยทำให้ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายเลยทั้งคุณและเขาเนี่ยมีความคิดเหมือนกันจากไพ่สองดาบคือ คุณก็อาจจะยังคิดไม่ได้เหมือนกันว่าคุณจะเลือกเขาดีไหมหรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้ทั้งสองฝ่ายคิดแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับคือถ้ามันตรงกับในลักษณะที่ว่าคุณก็รู้สึกแบบนี้แสดงว่าต่างฝ่ายต่างต้องการคนที่จริงใจเข้ามาใช่ไหมครับแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการคนที่เป็นคนที่แท้จริงพูดง่ายๆก็คือ ภาษาคนที่มาดูหมอดูเนี่ยก็จะแปลว่า ใช่คู่ของเราไหมเนี่ยหลายคนก็คงจะมีความคิดตรงที่ว่า ถ้าเราจะอยู่ต่อเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขาใช่คู่เราไหมหลายคนคงจะรู้อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าคนที่เราคบอยู่เนี่ยใช่คู่เราไหมคือจริงๆแล้วมันก็มีอยู่2กรณีที่เราจะเช็คได้ว่าเขาคือคู่ของเราไหมข้อที่1คือก็คงจะต้องใช้ในลักษณะของเซนส์ล้วนๆเลยว่า คือ อย่างที่เขาบอกนะครับว่าทางโบราณบอกว่าถ้าเราไม่ได้ดูดวงสมพงษ์เนี่ยเราจะต้องดูในลักษณะที่ว่าศีลเสมอกันหรือเปล่านะครับปัญญาเสมอกันไหมคำว่าปัญญาเสมอกันในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาจบด็อกเตอร์หรือคุณจบด็อกเตอร์แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจบแค่ป.6 ป.5 แบบนี้มันจะเป็นคู่กันได้เหรอคำว่าปัญญาไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับคำว่าปัญญาในที่นี้หมายถึงความคิดหมายถึงในลักษณะของการตื่นรู้หรือลักษณะของ อะไรที่มันเป็นศีลเสมอกันด้วยเหมือนกันคำว่าศีลเสมอกันหมายถึงว่ามีแนวความคิดเหมือนกันมีแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติคล้ายๆกันอาจจะมีความแตกต่างกันได้แต่มันต้องมีเหมือนแบบความรักมันต้องประคองไปในทางเดียวกันได้อะประมาณนั้น ถึงจะเรียกว่าเป็นศีลเสมอกันนั่นเองแต่ข้อที่2คือเราสามารถดูได้จากดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์ในที่นี้ไม่ได้เปิดไพ่ดูนะครับเปิดไพ่ดูผมว่ามันง่ายไปอ่ะมันดูแบบง่ายเกินไป ผมก็เลยใช้ดวงสมพงษ์ของ horasat ไทยในการใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับแล้วก็ผูกดวงกันว่ามันมีการเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคู่กันหรือเปล่าอันนี้มันจะค่อนข้างชัวร์กว่าเพราะว่าเราดูในวาสนาพื้นดวงมันจะดูง่ายมันจะดูค่อนข้างแบบ เป็นรูปธรรมมากกว่าการใช้ไพ่ดูเนี่ยนะครับเพราะว่าไพ่วันนี้บอกใช่พรุ่งนี้บอกไม่ใช่มันก็ดูไม่เหมือนแล้วอะ ประมาณนั้นผมเลยแบบงั้นเอาการันตีโดยการดูดวงสมพงษ์แล้วกันอะไรประมาณเนี้ยเราถึงจะรู้ว่าคนเนี้ยคือใช่คู่เราหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราอาจจะมีความแบบเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเขาก็รู้สึกเหมือนมันก็ไม่ค่อยมีความแบบได้ดั่งใจหรอกมีอะไรก็ค่อนข้างแบบมีปัญหาเข้ามาทำให้รู้สึก mindset ต่างๆมันดูขัดแย้งกับตัวคุณบ้างมีไพ่สี่ถ้วยคือบางทีเขาก็ไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างกับคุณเหมือนกันนะ เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคู่ที่แท้จริงของเขานะครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นคุณหรือไม่ใช่ก็ได้แต่ถ้าเกิดถ้ามันอยากเป็นถ้าเกิดสมมติเราอยากให้เป็นคุณเนี่ยถามว่ามันยังมีโอกาสเป็นตัวเราได้ไหมยังมีโอกาสเพราะว่ามันยังมีไพ่ Four of Wands เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่ The World เกิดขึ้นอยู่นะ The World กับ Four of Wands เนี่ยมันแปลว่าคุณยังสามารถมีความสุขความหวังที่จะอาจจะเป็นคู่กับเขาได้เพียงแต่บางทีเราก็ต้องหาความชัดเจนให้ได้จากไพ่2ดาบก่อน1ข้อที่1คือเราต้องพยายามชัดเจนก่อนว่าเราจะต้องเลือกเขาจริงๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามต้องอย่าเปลี่ยนใจอ่ะอย่าโลเลเพราะว่า2ดาบมันคือความโลเลคือความคิดที่ว่าอยากจะไปต่อหรือ move on ดีอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบติดติดขัดขัดอยู่ว่าเหมือนกึ่งกึ่งจะเลือกเหมือนกึ่งกึ่งจะไม่เลือกมันเลยทำให้ความรู้สึกต่างๆมันไขว้เขวไปแต่ถ้าเรามั่นใจที่จะเลือกเขาจริงๆเราก็คงทำให้ทุกอย่างมันสุดก่อน นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Four of Wands เนี่ยยังแปลว่าคุณกับเขายังประคองความรักความสัมพันธ์ไปก่อนถ้าสมมติว่าเรามีปัญหามีความน้อยอกน้อยใจมีความไม่ได้ดั่งใจใดๆแบบเนี้ยเราก็ควรจะต้องแบบปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกไปก่อนอย่าไปยึดติดเพราะไพ่ใบนี้เขาก็ยึดติดนะ แต่ว่ามันมีไพ่ใต้สำรับมาเป็นไพ่ The Fool แปลว่าเขาอาจจะยึดติดในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขามาลองพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองดีๆแล้วเขาอาจจะปล่อยวางได้จากไพ่ The Fool The Fool หมายถึงการไม่ยึดติดกันปล่อยความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วก็ไม่ได้มาแบบยึดติดว่าเขาคือคู่ของฉันฉันคือคู่ของเขาคือเขายังรู้สึกว่ายังไม่ได้รู้สึกตรงนี้เท่าที่เคยผ่านมาเพราะที่ผ่านมาเขาก็มีความคิดเหมือนกันว่าคุณใช่คู่เขาหรือเปล่าเขาก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้เขาค่อนข้างปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้แล้วอยากจะ move on กับความคิดนะครับดังนั้นเขาจึงมองหาคนอื่นที่อาจจะไม่ใช่คุณแล้วก็ได้ แต่ว่าเขาก็ยังรอคุณนะอย่างที่บอกแหละว่าสี่ไม้ยังไงเขาก็อาจจะยังรอคุณอยู่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังต้องดูสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่เนี่ยยังเหลือไพ่เดทนะครับแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญเกิดขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรนะครับที่อาจจะอายุน้อยกว่าตัวคุณก็ได้ที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาที่บอกเนี่ยมากที่สุดนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องประคองความรู้สึกเอาไว้อีกสักพักหนึ่งเพราะเด็กถือเหรียญเนี่ยบางทีเราก็ต้องเรียนรู้กันปรับกันหรือจูนกันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ไพ่เดทมันแปลว่าเราต้องจบปัญหาให้ได้เคลียร์ปัญหาให้จบนะอย่ายืดเยื้อเรื้อรังไปนานเพราะว่าการยืดเยื้อในที่เนี้ยมันอาจจะทำให้คุณกับเขามีช่องว่างระหว่างกันเกินไปมันทำให้ต่อติดกันยากเพราะว่าช่องว่างมันเกิดขึ้นแล้วมันหมายถึงอุปสรรคมันหมายถึงปัญหาที่คุณจะต้องเจอดังนั้นเนี่ยไพ่เดทเราก็ต้องแบบจบทุกอย่างให้มันเริ่มต้นใหม่ให้ได้ไพ่ The Fool เนี่ยมันแปลว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วแหละเพราะเขาอยากจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงจากไพ่เดทนั่นเอง The World หมายถึงเขาอยากจะจบปัญหาและเริ่มต้นใหม่เพราะมันมีไพ่ The Fool มาด้วยดังนั้นเนี่ยเขายังอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนที่ใช่มากกว่านี้ก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นคุณหรือไม่ใช่ก็ได้อิทธิพลของไพ่จิตใต้สำนึกในใต้สำรับนะครับเป็น Six of Pentacles Six of Pentacles หมายถึงกำลังรอคอยนะครับ หรือการแบบให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมาบรรจบกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องปล่อยวางความรู้สึกก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งรัดเร่งรีบกับเขาเพราะตอนนี้เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่สบายใจเขายังอาจจะอยากอยู่คนเดียวเราก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อนถ้าบางคนอาจจะมีความคิดที่ว่าถ้าปล่อยไปคนเดียวแล้วเนี่ยเขาจะเลิกกับเราไหมมันก็มีโอกาสเลิกแต่บางทีแล้วการที่คุณยื้อยุดฉุดกระชากเขาไว้ไม่ได้แปลว่า จะดึงให้เขาอยู่นะเขาอยากอยู่เขาก็อยู่ถ้าเขาไม่อยากอยู่เขาก็ไปมันไม่ได้ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณเพียงคนเดียวที่จะยื้อยุดไว้แล้วเขาจะอยู่กับเราได้นะครับดังนั้นอย่าสะกดข่มด้วยวิธีการยื้อยุดฉุดกระชากเอาไว้ดังนั้นเนี่ยปล่อยวางแล้วทุกอย่างอาจจะดีกว่าเพราะตอนนี้เขาก็ปรารถนาที่อยากจะปล่อยวางความรู้สึกต่างๆและทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้เช่นกันเขายังอยากเป็น คู่กับคุณได้อยู่ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขายังอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ขอให้เขาเคลียร์ทุกอย่างให้ ผ่านพ้นปัญหาไปให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นในการตัดสินใจของคนทั้งสองฝ่ายสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ